สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ ในคลิปนี้จะพาไปแนะนำการสร้างฟอร์มใน Access นะคะ ซึ่งจะเป็นลักษณะของ Main Form แล้วก็ Subform ก็คือเราจะใช้ตารางที่มีเนื้อหาเกี่ยวข้องกันมาสร้างฟอร์ม เพื่อดูความสัมพันธ์ของข้อมูล นั่นหมายถึงว่าตารางทั้งสองนั้นต้องมีความสัมพันธ์กัน ดังตัวอย่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นตาราง Department ซึ่งจะเก็บข้อมูลแผนกของสินค้าเอาไว้ โดยมีการกำหนดเป็น Department ไอ ดี นะคะ เป็นรหัสแล้วก็ Department Name ก็คือ English คือ Bedroom Department ชื่อไทยก็คือห้องนอน แล้วเราจะเชื่อมโยงความสัมพันธ์ไปยังตารางสต็อกสินค้าที่เราเก็บข้อมูลนะคะ ซึ่งในสต็อกสินค้านั้นก็จะมีรหัสสินค้า มี Dept ไอ ดี ก็คือตัวเนี้ยจะเชื่อมโยงไปยังตารางของตัว Department ตรงนี้นะคะ เพื่อที่จะดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันมาแสดงตามรหัสของ Department ที่เรากำหนด ตรงนี้ก็คือ บี อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ซึ่งจะเป็นรหัสของสินค้าประเภทกลุ่มห้องนอน ก็จะเชื่อมโยงแล้วก็ดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องมานะคะว่าดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องมามีทั้งหมดกี่รายการจำนวนกี่ชิ้นนะคะ เราก็จะใส่สูตรคำนวณหาผลรวมไว้ตรงนี้ ซึ่งอันนี้จะสร้างไว้สองฟอร์มนะคะ ก็คือฟอร์มแรกคือฟอร์มหลักตัวนี้ แล้วก็ฟอร์มที่สองก็คือฟอร์มย่อยตัวนี้ ฟอร์มหลักก็คือตัวที่เราสร้างขึ้นมา ซึ่งตอนแรกเนี่ย เอ่อ เราอาจจะไม่ได้กำหนดตัวฟอร์มย่อยตัวนี้นะคะ ถ้าเข้าไปที่ Design View แล้ว delete ตัวฟอร์มย่อยนี้ออก อันนี้คือฟอร์มหลักค่ะ ฟอร์มหลักตัวนี้ก็คือเราจะสร้างตัวข้อมูลหลักไว้ตรงนี้ แล้วเราจะเอาฟอร์มย่อย ฟอร์มย่อยก็คือตัวไหน คือตัวที่เราต้องออกแบบไว้แล้ว ตัว stock related ตรงนี้เราออกแบบเอาไว้นะคะ ซึ่งเป็นแบบฟอร์มแสดงข้อมูลแบบ tabular ก็คือแบบแนวนอนนะคะ เป็น record ซึ่งจะแสดงข้อมูลทั้งหมดตรงนี้ สี่ร้อย กว่าชิ้นนะคะ ทั้งหมด ห้าสิบหก record แต่ถ้าเกิดว่าเรานำมาใช้งานร่วมกับตัวนี้ เดี๋ยวขอ undo การลบก่อนนะคะ เดี๋ยวเราวิวดูจะเห็นว่าอันนี้คือรหัสของข้อมูลจะมีทั้งหมด สิบสี่ record record นี้ถ้าเราเลื่อนไปนะคะ เลื่อนต้องเลื่อนตัวหลักตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น living room ห้องนั่งเล่น ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง record ก็จะหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ชิ้นเนี่ย ก็คือเราจะให้มันดึงข้อมูลที่เกี่ยวข้องมาแสดงในลักษณะแบบนี้ เราไปดูวิธีการออกแบบกัน ว่าเราจะสร้าง Main Subform ในการแสดงผลข้อมูลแบบนี้ ด้วยวิธีไหนบ้าง เรามาเริ่มจากการตรวจสอบข้อมูลก่อนนะคะ เอ่อ มีตารางที่ชื่อว่า Department ตรงนี้จะเก็บข้อมูลเกี่ยวกับแผนกของ เฟอร์นิเจอร์หรือสินค้าอยู่ แล้วก็มีตารางที่ชื่อว่า Stock นะคะ ตรงนี้เก็บข้อมูล Stock ของสินค้าทั้งหมดนะคะ ห้าสิบหก รายการ เราจะนำตารางทั้งสองตรงนี้มาสร้างเป็นฟอร์มก่อน ซึ่งการสร้างฟอร์มที่ง่ายแล้วก็เร็วที่สุดก็คือ คลิกที่ Ribbon Create แล้วก็คลิกสร้างปุ่มฟอร์ม ไอ้ฟอร์มที่เป็นตัวฟอร์มหลัก เราจะสร้างเป็น Single Form ก็จะคลิกสร้างฟอร์มตรงนี้ได้เลย เขาก็จะสร้างเป็น Single Form แบบนี้ขึ้นมานะคะ ตรงนี้ แล้วก็เข้าไปที่มุมมองดีไซน์ แล้วก็ไปออกแบบเพิ่มเติม เช่น ปรับพื้นที่ของตัว Detail ให้กว้าง ปรับด้านข้าง กำหนดสีของฟอนต์ แล้วก็กำหนดสีพื้นนะคะ จากแถบ Format เสร็จแล้วอาจจะนำรูปภาพมาใส่ ก็เลือกที่ Form Design แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Insert Image ถ้าเราเคยใส่รูปภาพอะไรแล้วก็จะเลือกรูปภาพเก่าได้เลย หรือจะคลิกที่ปุ่ม Browse ไปเลือกรูปภาพมา อันนี้เราเคยใส่แล้วก็เลือกรูปภาพมาใส่ รูปภาพตรงนี้เป็นเพียงใช้ในการตกแต่งเฉยๆ ตรงนี้เราจะได้ฟอร์มหลักแล้วนะคะ ก็จะขยายพื้นที่ของ Detail ให้กว้าง เพื่อที่เราจะนำเอาฟอร์มย่อยมาใส่ไว้ตรงนี้ ตรงนี้ยังไม่ทำอะไรมาก ขอปิดหน้าต่าง Property Sheet ไปก่อน เราจะได้ตัวฟอร์มหลักลักษณะแบบนี้ขึ้นมา เอ่อ เพื่อใช้ในการควบคุมการแสดงผลของตัวฟอร์มย่อย เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เซฟ เราจะตั้งชื่อว่า Department Main แล้วกันนะคะ เรียบร้อย เราก็จะได้นี้ แล้วเราจะนำเอาตาราง Stock ตรงนี้มาสร้างเป็นฟอร์ม เราก็จะใช้คำสั่งในการสร้างฟอร์มอัตโนมัติแบบรวดเร็วนะคะ ก็คลิกที่ Ribbon Create แล้วก็เลือกตรง More Form คลิกที่ปุ่ม More Form เราจะเลือกฟอร์มแบบเป็น Multiple Item ก็คือหลายๆรายการเรียงเหมือน Data Sheet แบบนี้ค่ะ แต่เราจะเลือกให้มันสวยงามนิดนึงก็เลือกเป็น Multiple Item ก็จะได้ Form Stock นะคะ หน้าตาแบบนี้ แต่ว่าเนื้อหามันจะห่างกันนิดนึง เราจะต้องปรับแต่ง เขาจะสร้างเป็น Layout Form ก็คือครอบด้วยตาราง แล้วใส่ field ลงไปในตารางนะคะ เป็น Record ต่างๆ ตรงนี้นี่คือหนึ่ง Record สอง Record สาม Record ก็เรียงไป แล้วถ้าเราทำใน Layout View ก็ทำได้นะคะ หรือจะทำที่ Design View ก็ได้ มันจะทำได้สองแบบ ถ้าเราเลือก Form View ก็จะแสดงผลลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าเราเลือก Layout View ก็แสดงผลลักษณะแบบนี้ ซึ่งในมุมมองเนี่ยเราปรับได้ค่ะ เช่น เราปรับแถวให้ชิดกันมากขึ้น เราจะปรับความกว้างของ field ในการแสดงผล ให้แคบลง การปรับตรงนี้นะคะ ในมุมมองของ Layout เนี่ย คือถ้าเราทำอ่ะ มันจะทำทุก Record เลยพร้อมๆกัน เราก็ทำแค่ครั้งเดียว เหมือนการทำงานกับคอลัมน์ของ Excel ประมาณนั้นนะคะ ก็คือจะมองเป็น row แล้วก็คอลัมน์ในการแสดงผล เราก็ปรับคอลัมน์ปรับ row ได้ แล้วก็จะเลือกสีนะคะของตัวพื้นตรงนี้ได้ จะเลือกสีอะไรก็เลือกเนี้ย จะเลือกเป็นคอลัมน์ หรือจะเลือกเป็น row ก็ได้นะคะ เลือกเป็นอัตโนมัติ เราจะเลือก field ที่ใช้ในการเชื่อมโยงเป็นสีให้ดูแตกต่าง ว่าเป็นสีชมพูอันนี้นะคะ field ที่เราใช้ในการเชื่อมโยงในการดึงข้อมูล นอกนั้นเป็นสีเดิม ก็คลิกตรงนี้ได้นะคะ เลือก Design View หรือจะคลิกที่มุมล่างตรงนี้ที่เป็นรูปไม้บรรทัดนะคะ เลือก Design View ตรงนี้ก็ได้ เราจะมาทำงานที่มุมมอง Design View ตรงนี้ แล้วก็คลิกพื้นที่สีเทา แล้วเราก็เลือกสีของตัวฟอร์มที่เราต้องการเลือก ตัวนี้เราสามารถปรับแต่งได้เหมือนปกตินะคะ เลือกฟอนต์ เลือกขนาด เลือกอะไรได้หมดเลย ตรงนี้ก็เลือกให้มันตัวใหญ่นิดนึง เรียบร้อยนะคะ ปรับพื้นที่นิดนึงได้ แล้วขยับลง และลองวิวดูค่ะ ก็เลือกที่ Ribbon Home แล้วก็เลือกคำสั่ง View หรือคลิกที่ปุ่ม View ตรงนี้ แล้วก็จะเห็นผลของตัวฟอร์มตรงนี้เป็น Multiple นะคะ เป็นหลายๆ Record แล้วก็ Save เซฟตั้งชื่อว่า stock stock link ไอ ดี แล้วกันนะคะ แล้วก็โอเค เราก็จะได้ฟอร์มตัว department main กับ stock link ไอ ดี มาเรียบร้อยละ เราก็จะปิดตารางไป เราไม่ใช้ตารางนะคะ เราจะใช้ฟอร์ม แล้วก็ปิดไป ให้ทำงานอยู่ที่ฟอร์มนะคะหลักก็คือตัว department main ตัวนี้ แล้วก็เอาตัวฟอร์มที่เราจะกำหนดเป็นตัว Subform มาใส่ การมาใส่นั้นมันจะทำได้หลายแบบนะคะ จะเลือกคลิกลากมาวาง หรือจะเลือกเอ่อมาที่ Form Design แล้วก็เลือกคำสั่งตัวนี้ค่ะ Subform Sub Report ตรงนี้ได้ ก็คลิกแล้วก็เลือก Field ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็มาวาดพื้นที่ในการแสดงผล ของตัว Subform ว่าต้องการพื้นที่ในการแสดงผลเท่าไหร่ แล้วก็เลือกชื่อฟอร์ม ฟอร์มที่เราสร้างเป็น Subform ที่ชื่อว่า stock link ไอ ดี ก็คลิกเลือก แล้วก็ next ไป เขาจะกำหนดเป็น wizard ให้นะคะ ก็เลือกเป็นตัวนี้ค่ะ uh, show stock for each record in department using dept ไอ ดี ก็คือเขาจะแสดง stock ถ้า record นะคะใน department นั้นมี department ไอ ดี ที่ตรงกันนะคะ ก็คือดูจากรูปเนี้ยมันจะลิงก์แบบนี้ แล้วก็ next ไป แล้วก็ finish ค่ะ ก็จบแล้ว ก็จะได้ลักษณะของตัว Subform ปรากฏตรงนี้ ตรงนี้ก็ขยับพื้นที่นิดนึง เราก็ไปดูผลลัพธ์ได้เลยค่ะ ขอ minimize หน้าต่าง navigation ลง ก็คลิกที่ปุ่ม view form ก็จะเห็นลักษณะของตัว main subform แสดงผลแบบนี้เลย อันนี้ก็คือตัว subform นะคะ มีทั้งหมด สิบสี่ รายการ สิบสี่ รายการตรงนี้จะมาจากรหัสตรงนี้ค่ะ บี อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง ก็คือตรงกับ dept ไอ ดี ตรงนี้ ถ้าเราต้องการเลื่อนดูรหัสของแผนกอื่น ก็คลิกที่ตัวแถบ navigation button ด้านล่างนะคะ เพื่อเลื่อน record รหัสนี้ Kitchen ไม่มีสินค้านะคะเอ่อ decoration ของตกแต่งก็ไม่มี แต่แผนก dining room แผนกห้องอาหาร ก็จะมีทั้งหมด ห้า รายการนะคะ คือสินค้าที่จำหน่ายหรือขายอยู่ ห้า รายการ แล้วก็เลื่อนไป outdoor decor ไม่มี kitchen room ไม่มี แต่ living room ห้องนั่งเล่นก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบสอง รายการตรงนี้ นี่คือข้อมูลที่สัมพันธ์กันของทั้งสองตารางตรงนี้ ก็คลิก กลับไปที่ Design View ตรงนี้ก็ไปปรับแต่งเพิ่มเติมได้ การปรับแต่งการแสดงผลของตัวฟอร์มหลักแล้วก็ฟอร์มย่อยตรงนี้ ก็ขึ้นอยู่กับเราว่าต้องการแสดงผลลักษณะแบบไหนนะคะ ถ้าต้องการพื้นที่ในการแสดงผลของตัว Subform มาก ในกรณีที่มีข้อมูลเยอะก็ปรับพื้นที่ของตัว Subform แล้วก็ขยายตรงนี้ค่ะ เราเรียกว่า Detail นะคะเนี่ยเลื่อนเมาส์ไปที่ข้างบนของ header ที่เขียนว่า Form Footer เนี่ย มันจะมีลูกศรสองหัว แล้วก็คลิกลากขยายพื้นที่ แล้วก็ขยายตัว Subform ลงมาให้กว้างขึ้น แล้วไปวิวดู ก็จะเห็นว่าฟอร์มมีพื้นที่ในการแสดงผลมากขึ้น การสร้าง Main Subform ง่ายๆวิธีหนึ่งนะคะ จะไปดูว่าเราจะทำแบบไหน ก็ทำแล้วเสร็จอย่าลืมเซฟฟอร์มหลักด้วยนะคะ ก็คลิกขวาแล้วก็เลือกเซฟ เซฟฟอร์มนี้ เราจะไปสร้างตัว Main Subform อัตโนมัติง่ายๆวิธีหนึ่งก็คือ เราจะปิดฟอร์มตรงนี้ไปก่อน เราจะสร้างตาราง โดยปกติตารางที่มีความสัมพันธ์กัน เราสามารถที่จะเปิดขึ้นมาดูแล้วก็ดูในส่วนของมุมมอง Data Sheet แบบนี้ได้ โดยที่จะดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องโดยที่ไม่ต้องสร้างฟอร์มก็ได้ แต่หลังจากที่เรากำหนดความสัมพันธ์แล้วเราอาจจะนำไปสร้างฟอร์มทีหลังก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็เปิดฟอร์มในมุมมอง Data Sheet View แบบนี้ ใน Ribbon Home คลิกที่ปุ่ม More ตรงนี้ แล้วก็เลือก Sub Data Sheet แล้วก็คลิกที่ Sub Data Sheet อีกครั้งหนึ่ง จากนั้นก็เลือกว่าจะเอาตารางไหนมาทำเป็น Sub Data Sheet ก็คือ Stock ก็เลือก Stock ได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือตารางที่ชื่อว่า Stock ที่เก็บสินค้า เขาจะ link child field ด้วย field dept ไอ ดี แล้วก็ link master field ด้วย dept ไอ ดี ก็คือมันจะต้องมี field ที่มีข้อมูลเหมือนกันแล้ว แล้วทำการ relation หรือเชื่อมความสัมพันธ์ในการดึงข้อมูลทั้งสองตารางที่เกี่ยวข้องกันมาแสดงผลได้ ซึ่งดู field ตรงนี้แล้วถูกต้อง ถ้าไม่ถูกต้องก็คลิกเลือกเปลี่ยน field ได้นะคะ แต่ว่าโดยปกติเขาจะเลือกให้อัตโนมัติเขาจะดูตรวจสอบแล้วว่าตารางทั้งสองนี้มี field ที่ชื่อเหมือนกันคือ dept ไอ ดี มีข้อมูลเหมือนกันก็โอเคเลย ก็จะได้ตัว Sub Data Sheet มาอยู่ในตัวตารางที่เราเปิดอยู่ตอนนี้ สังเกตจากเครื่องหมายบวกตรงนี้ค่ะ เครื่องหมายบวกตรงนี้คือ คลิกเพื่อในการขยายเปิดข้อมูลที่เกี่ยวกับ ตัว dept ไอ ดี ตัวนี้ขึ้นมา ตรงนี้นะคะ นี่ก็คือข้อมูลของตัว dept ไอ ดี ที่ตรงกัน อันนี้ก็คือเป็น bedroom นะคะ มันก็จะดึงข้อมูล bedroom ตรงนี้ขึ้นมาแสดงผล นี่คือจำนวน record ที่มี เราก็คลิก ซ่อนปิดไป แล้วก็คลิกตรงนี้ kitchen kitchen ไม่มีข้อมูลที่สัมพันธ์กันกับตาราง stock ก็ปิด decoration ไม่มีไหมไม่มี แต่ถ้าเราเลือกเป็นห้องอาหารนะคะ dining room ก็จะมีข้อมูลเกี่ยวกับห้องอาหารตรงนี้ขึ้นมานะคะ เป็นข้อมูลที่บอกให้รู้ว่า อ๋อ ห้องอาหารเนี่ยมีสินค้าทั้งหมด ห้า record แล้วก็ห้องนั่งเล่น มีอะไรก็จะมีนี้นะคะ ก็เปิดดู สามารถที่จะคลิกเปิดดูข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับในส่วนพื้นที่ตรงนี้ได้ แล้วก็คลิกปิด ถ้าเราปิดตัวตารางตรงนี้นะคะ close เขาจะถามว่า save layout department ที่เราแทรกเป็น Subform ไหมตอบตอบ yes ถ้าเราเปิด department table ตรงนี้ขึ้นมา เราก็สามารถที่จะมาดูข้อมูลที่เราเชื่อมความสัมพันธ์ตรงนี้ได้ และถ้าเรานำเอา table ตรงนี้ไปสร้างฟอร์ม โดยเลือก create แล้วก็เลือก Form เราจะสร้างฟอร์ม เมื่อเราสร้างฟอร์มนะคะ อัตโนมัติสังเกตว่าเขาจะแทรกตัว Table ที่สองให้เป็นตัว Subform โดยอัตโนมัติค่ะ แต่ว่าพื้นที่มันจะแคบนะคะ ก็คลิกเลือกตัว Layout ตารางตรงนี้แล้วก็ปรับขนาด ในการแสดงผล สังเกตว่าถ้าเราปรับในส่วนไหนนะคะ พื้นที่ส่วนอื่นก็ถูกปรับตามไปหมดเลย เราต้องการจะแยกการปรับตรงนี้ก็ไปที่มุมมองดีไซน์ ก็เลือก View เลือก Design View แล้วก็มาปรับตรงนี้ได้ แล้วก็ View Form View ดูนะคะ เมื่อ View แบบ Form View ดูก็จะมีข้อมูลที่สัมพันธ์กันอัตโนมัติ เมื่อเลื่อน Record ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงข้อมูล แต่ตารางที่เราเห็นนะคะ จะเป็นลักษณะของ Data Sheet ซึ่งจะไม่ใช่แบบรูปแบบที่เราทำแต่เดิม แต่เดิมที่เราทำเมื่อกี้ เราสร้างฟอร์มที่ชื่อว่า Department Main ตรงนี้ลักษณะของ Main Subform ก็จะสวยงามตามรูปแบบที่เราจัด แต่ว่าถ้าเราสร้างอัตโนมัติด้วยคำสั่ง create form จากตัวตารางที่กำหนด sub data sheet ไว้เนี่ย มันก็จะแสดงลักษณะแบบ data sheet นะคะ ก็ลองเลือกดูว่าจะสร้างแบบไหน จะเลือกเป็น ตัวฟอร์มเอามาแทรกก็ง่ายดีนะคะ คือสร้างฟอร์มแยกแล้วเอามาแทรก หรือจะแทรก Sub Data Sheet ก่อน แล้วก็เอามาสร้างฟอร์มก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เป็นลักษณะของ Data Sheet แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยน มันก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ก็เลือกที่ตัว Design View เราต้องมายกเลิกตัว Layout ตรงนี้ก่อน ก็มาเลือกที่คลิกเลือก Layout ให้เป็นสีเหลืองนะคะ แล้วก็เลือก Remove Layout ก็คือเอา Layout ออก พอเราเอา Layout ออกปุ๊บนะคะ เราสามารถที่จะเลือกปรับแต่ง หรือว่าจะปรับย่อ field ตรงนี้ก็เลือกแล้วก็ปรับนะคะ ตัว Table Stock ตรงนี้นะคะ ก็คลิกที่ Form Design Ribbon แล้วก็เลือกตรง Property ดู แล้วก็คลิกที่แท็บ Data เพื่อตรวจสอบนะคะ Source Object ก็คือ Table ที่ชื่อว่า Stock นะคะ Link Master Field Link Child Field นะคะ ตัวนี้ก็คือ Field ที่ถูกกำหนด เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยน Table ตรงนี้ได้ ถ้าเกิดว่าคุณเปลี่ยนใจต้องการไปลิงก์ก็เลือกตารางหรือ Query อื่นมาเปลี่ยนจากข้อมูลตรงนี้ได้ค่ะ แต่มันต้องลิงก์หากันได้ด้วย field สอง field นี้นะคะ ซึ่งเราจะตรวจสอบได้อันนี้ จากนั้นก็ปรับแต่งพื้นที่การแสดงผลได้เหมือนเราปรับแต่งตัวฟอร์มปกติธรรมดา แล้วก็ไป view form ดู ตัวนี้จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ปรับแต่งได้ ก็ลองนำไปใช้งานดูนะคะว่าเอ่อถ้าคุณมีข้อมูลที่เกี่ยวข้องกันแล้วต้องการจะดูประกอบกัน ก็นำมาสร้างเป็นฟอร์ม Subform ตรงนี้ได้ จะให้ดูอีกฟอร์มหนึ่งนะคะ เรามีข้อมูลของพนักงาน ซึ่งเป็นข้อมูลทั่วๆไปตรงนี้นะคะ จะเป็นเอ่อเกี่ยวกับข้อมูลส่วนตัว แล้วเรามีข้อมูลเกี่ยวกับเงินเดือนนะคะ ก็คือ payroll ก็คือเก็บเงินเดือนพนักงาน ถ้าเราเอาข้อมูลของตัวพนักงานมาแสดงแล้วอยากรู้ว่าพนักงานคนนี้เงินเดือนเท่าไหร่ เราจะสร้าง employee form ก่อนก็เลือกเปิด employee มา แล้วก็เลือก create แล้วก็เลือก form เราจะได้ข้อมูลของฟอร์มพนักงานตรงนี้นะคะ ซึ่งเป็นข้อมูลทั่วๆไป และเราอยากจะได้ตัวเงินเดือน เราขอเซฟตัวนี้ก่อน employee single นะคะ ก็คือตัวฟอร์มเดี่ยวนะคะ ของพนักงานก็โอเค นี่คือข้อมูลของพนักงานหนึ่งคนนะคะ ก็หนึ่งฟอร์ม ก็หนึ่ง record ทีนี้เราจะสร้างฟอร์มอีกตัวหนึ่ง เราไปดูว่าเรามีฟอร์มตัวนั้นไว้ไหม ฟอร์มตรงนั้นได้ชื่อว่า payroll one อ่า ตรงนี้ อันนี้ก็คือเงินเดือนของพนักงาน คนนี้นะคะ เราจะเอาข้อมูลเงินเดือนเนี่ยไปแทรกใส่ไว้ที่ตัวฟอร์มตัว single form ตรงนี้ วิธีการแทรกวิธีหนึ่งก็คือลากค่ะเนี่ยลากมาวาง แต่การลากมาวางเนี่ยมันจะเป็นลักษณะแบบนี้ซึ่งมันจะไม่ค่อยนั่นเท่าไหร่ เราใช้วิธี insert ดีกว่าเนาะ เราจะเลือก เราขอ remove layout ตรงนี้ก่อนเพราะว่า layout มันจะทำให้เราวางตัว Subform ได้ยากนะคะ ก็คลิกที่ตาราง layout เพราะเพราะปกติเวลาเราสร้างฟอร์มอัตโนมัติ เขาจะสร้างตาราง layout ในการครอบ field ต่างๆ ให้อัตโนมัติ เขาจะสร้าง layout ครอบ field ให้โดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็เลือกที่มุมมอง Design View นะคะ เลือกตารางที่ครอบ field ทั้งหมด แล้วก็คลิกที่ Ribbon Arrange แล้วก็เลือก Remove Layout พอ Remove Layout เสร็จแล้วเราก็จะใช้คำสั่งใน Ribbon Form Design แล้วก็เลือกนี่ค่ะ ใส่ Subform แล้วก็วาด Subform มา แล้วก็เลือกฟอร์มที่เราสร้างไว้นะคะ อันนี้สร้างไว้ที่ชื่อว่า Payroll หนึ่ง คุณก็ไปออกแบบของคุณได้นะว่าคุณต้องการฟอร์ม ฟอร์มหลักฟอร์มย่อยหน้าตาเป็นแบบไหนสร้างเอาไว้ก่อนค่ะ แล้วค่อยนำมาแทรกใส่ ก็จะแสดงข้อมูลนะคะ employee using employee ไอ ดี นะคะ แล้วก็ next ไป แล้วก็ finish นี่ก็จะได้ Subform ตรงนี้ ขอปิด Data Sheet แต่ก่อนปิดก็มาเช็คตรวจสอบตรงนี้นะคะ Property Sheet เขาจะแสดง Source Object นะคะ Payroll หนึ่ง Employee ไอ ดี กับ Employee ไอ ดี เป็น Link Field นะคะ ก็ปิดไป เราก็ปรับแต่งฟอร์ม ตรงนี้ แล้วลองไปวิวดู ตัวนี้นะคะ นี่คือข้อมูลของพนักงานคนนี้นะคะ อันนี้คือข้อมูลทั่วๆไป นี่คือข้อมูลเงินเดือน เราก็จะสร้างเป็น Subform ในลักษณะแบบนี้ได้ ก็เลือกเอาว่าจะสร้างแบบไหนนะคะ ก็จะสร้างได้หลายวิธีค่ะ เลือกเอาวิธีที่ถนัดหรือวิธีที่ใช้งานง่าย แล้วก็ดูข้อมูลได้ชัดเจน เป็นวิธีที่ดีที่สุดค่ะ แต่ผู้สอนคิดว่าการสร้างฟอร์มหลักแล้วก็ฟอร์มย่อยแล้วเอามาใส่เนี่ย เราสามารถที่จะออกแบบหน้าจอได้สวยงามนะคะ ว่าเราต้องการแสดงผลแบบไหนนะคะ ก็จบการสร้าง Subform นะคะ แล้วก็ SubDatasheet แต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ จะได้ติดตามคลิปใหม่ๆกันต่อไป สวัสดีค่ะ